ครับก็สวัสดี อ่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเช่นเคยนะครับ อ่าผมพบกับผมช่างหยัดนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบ มกรานะครับ ก็เรา วันนี้ขออนุญาตปิดอู่นะครับ เราจะไปทานกาแฟทานชากันครับผม ก็หลังจากที่ไม่ได้ปิดมาหลายเดือนนะครับ ก็ขออนุญาตปิดสักวันนะครับ ก็จะ วันนี้มากันสี่คันนะครับ มากันสี่คันนะครับ ก็มีผม ช่างหยัดนะครับ มีอาจารย์โจ มีเสียพรนะครับ
ผมสิไปจอดถ่ายอยู่ข้างหน้าเด้อเดี๋ยวจะทางรถออกไป ครับเดี๋ยว
ครับ แล้วก็มีจานเลียนะครับผม มีจานเลีย ครับสี่คันครับผม แอล เอส แอล เอส มี แอล เอส มี N Pro แล้วก็มี เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มีตาเหลี่ยมของผมนะครับ วันนี้มา
บ่บ่
ตาเหลี่ยมนะครับ
ลั่นไปคุณละ
เพราะว่าคันนั้นมัน อยู่ ข้างในนะครับเอาออกไม่ได้นะครับเอาออกมันลำบากนะครับ แล้วก็สายแล้วด้วยก็เลยมาเลยนะครับ
เดี๋ยวเจ้ากัน
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตโอเค ครับพวกเรากำลัง มีแค่นี้นะครับ มีสี่คันครับวันนี้ ครับผม อาจารย์เลียอาจารย์โจครับ แล้วก็ตาเหลี่ยมนะครับ
นอนหกเหลี่ยมไข่
มีปัญหาแล้วครับผม น็อตจานดิสคลายนะครับหนึ่งตัว <laughs> ตัวนี้เป็นน็อตแต่งนะครับ
ข้างหน้ามีอูบ่ ข้างหน้ามีอูบ่
มีมี
มีหกเหลี่ยมบ่ครับ
ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
มีปัญหานะครับ
คลิปต่อไปครับผม <laughs> น็อตจานดิสหลุด
ใจนะครับผม คลายนะครับ คือจะออกการเดินทางตรงนี้นะครับ